ไม่ผมเปลี่ยนผ่านในเราได้
แม่นบอก
เออฝ้าวเปลี่ยนขนาดเนี่ย
ผ่านแล้วได้นี่
จัดการขนาด
เออ
จะควบ
ไว้ฝ้าวเปลี่ยนแล้วอย่าเราบ่ขึ้นรถไถ
ขึ้นรถไถรถมือเลยน่ะ
จะมาไทยบอก
เอออย่าเราบ่ขึ้นฝ้าวเปลี่ยนตอนแรกเราไปจอดรถไถมาแต่เปลี่ยนผ่านเปลี่ยนผ่านหรือวะ
คิดว่าคือชวนยันลอตเตอรี่ฮักบางดีแล้วเปลี่ยนฟานให้ซะดอก
โบ
บอยอย่าเราบ่ขึ้นรถไถ
รถไถ
เออ
ไปวางแผน
รถไถปุ๊บบ่ค่อยสบายได้บัดที่นี่
เบิ่งบานเบิดมือเด้อผมบ่ลงเลยได้พุ่นน่ะ
เออ เออ
บ่ลงเลยนั่นน่ะ
เออ เออเดี๋ยวส่งกาแฟเดี๋ยวอันเอาก๋วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟไปดิ
บัดมือเรียนนะ
อย่าแล้วลงรถ
บัดมือเท่าข้ามมับ
เออจนค่ำ
อีกชั่วโมงนึงเขาจะไปถามว่าน้ำ
เมื่อวานนี่ก็จนค่ำฝนตกกะครับนึกมา
น้ำมันเบิดพุ่นละ
โอ้ยบ่ยากรถเตรียมไว้แล้ว
อืม อืม
รถเตรียมไว้แล้วจะได้เบิกเงินซื้อน้ำมันไปถ่ายอยู่นี่
เดี๋ยวให้จิโก้เอารถกระบะไปซื้อน้ำมันมาถ่าเลย
จะว่าถ้าไปถ่ายดอกไม้ขึ้นงามบัดถ่ายจะขึ้น
บ่ว่าข่อยวางแผนไว้ข่อยบ่อยากให้เราลงรถไถ
บ่อันนี้มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าไง
ไทยนี่เถิงอยู่ไทยนี่เถิงไทยแล้วก็ตีเนาะ
เราจัง โอ้ย
เราไถไปเบิดเลย
เบิดมือเลย
เราไถไปเบิดเลยวะล่ะเบิดมือนี่ตัวที่แล้ว
เบิดมือ
ไทยเบิดมือ
เพราะว่าถ้าบ่อยากให้อิหยังเข้ามาก็ต้องไถให้เบิด
เราต้องเทิงก็บ่ไทยก็ได้หรอมาเนาะ
ไถให้เบิดเดี๋ยวเขาเจ้าสิเข้ามาคือเก่า
ก็บอกเจ้าแล้วเนาะ
เออ
งดเลี้ยงควายแล้วมื้อนี้ช่วงนี้บานปรับพื้นที่แล้ว
เออ
เห็นป่ะ
กี่เมฆก็มาเขาจะเทสไฟเทสไฟอะไรบ่
เจ้าเห็นอยู่บ่ เราขึ้นรถไถแล้วเขาสบายเลย
เออเห็นป่ะ
เบิดมือ
ตั้งแต่มาถ่ายคลิปบัดนี่เบิดมือบัดนี่
สบาย
เออ
ไม่คลิปกันสู้กันคลิปต้องกันในละสู้กันอะไรวะ
อีกจังหน่อยก็
<laughs>
อีกหน่อยก็เข้าห้องตัวไปนี่
เออห้ามไปถ่ายเราเด้ถ่ายเราสิเศร้า
โอ้ถ่ายไปเลย
ถ่ายเราสิเศร้า เออปล่อยเราเฮ็ดไปเลยปล่อยเราถ่ายไปเลย
ฝนมาเลย
เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยัง
อะไร เป็นหยังเป็นหยังเป็น
เจ้าเป็นหยังมื้อเช้านี่ใส่ เร็วเร็ว
เป็นเพราะเหรอ
เคลียร์ตัวเคลียร์ประเด็นเด้เคลียร์ประเด็นเจ้าเป็นหยังกับลุง
ที่ยืมโทรศัพท์ไปช่วยหน่อยจะเปิดคอมเมนต์หน่อยนะ
เปิดเบิ่งคอมเมนต์
เออมันมีคอมเมนต์อะไรนะพี่ตุ๊กกี้เมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อเจ้าสบตากับเพิ่นเห็นขี้ตาบ่
เจ้าซบตายแค่อย่าง
เจ้าเห็นขี้ตาบ่
เจ้าซบตายแค่อย่าง
ก็ได้คิดจ้ะ
โอ้ยไห้เลย
เจ้าซบตายลงแค่อย่าง
เจ้าเห็นขี้ตาบ่
บ่
อ๋อเจ้าเห็นขี้ตาเอา
ว่าจุบเจออะมาว่าจุบเจอวันนี้เอาว่าจุบเจอวันนั้นเลย
เอาว่าจบเจอเออว่าจบเจอเจ้าเป็นนี่ยัง
มาได้เลย
เจ้าเป็นนี่ยังเมื่อเช้านี่เจ้าเป็นนี่ยัง
เมื่อเช้านะว่า
เออ
มันได้คอมเมนต์มาว่าอัน
เจ้าคือไห้
ว่าบ่เลยว่าจบอะไรนะตุ๊กกี้ เออเวลาป้ามาทำกระดีกระดาว่าสั่น
เออ
เวลาป้ามาก็เถาะลุกไปแบบอันค่อยอ่านไม่ได้นะป้าที่บ้านอ่านให้
เออ อ๋อ
ค่อยละเสียใจ
ห้องไห้เลย
โอ้ให้คอยอยู่ให้คอยได้อยู่แน่คอยว่านะคนกกอกกันเลยแต่คอยผู้เดียวอยู่นำประแตนนะ
เราจะไปซบตาเราเห็นยัง
คอยไม่ได้โซบคนละไปโซบเอ็กซ์ผู้รู้
เจ้าซบตา เจ้าหูตัวบ่ว่า
เจ้าเราไปซบตาเราน่ะ
ป้าบอกให้เจ้าเก็บเสื้อผ้าเด้
เก็บเสื้อผ้าไปซัก
เออเพิ่นให้เจ้าเก็บเสื้อผ้าแล้วเด้แม่นบ่ปะ เจ้าให้ยายชีเก็บเสื้อผ้าเมื่อหรอบ่
เอาซื้อก่อนคุณแนนติดต่อให้
โอ้ติปล่อยไปสองมือแล้วนี่นะ
ฮะ
เอาเบิดเอาถือกล้องให้เรา
สองมือกัน
กันน้ำตาไม่ได้อ้อแล้วกันโหย
โอ้ยบักกันนี่
ขาเปล่า
เอาทำไมเร็วเร็วเร็วเพิ่นติดตอบนี่นะ
เห็นบอก
ไปถือกล้อง
คลิปมันยังบ่เพราะว่าคลิปมันยังบ่ได้อยู่เพราะในครบ
เพิ่นติดตอบแล้วให้เจ้าเก็บเสื้อผ้าแล้วเนาะ
เจ้าเพื่อนให้เจ้าเก็บสบาย
เออเพิ่นให้เจ้าเก็บเสื้อผ้าดิ
เก็บสบายดี
ลูกคอยไปให้จ้า
ไปถือกล้องให้เพิ่นหน่อยบักกันดีไหม
เพื่อนให้เก็บเสื้อผ้าไปซักเขาจะมาเอา
แม่นเอาลูก
โอ้
มาให้แม่
โอ้ยเขามาเอาแล้วมาแม่มินมิน มาเอาเงินนี่นี่โอ้ยเงินแม่อยู่พี่น้องให้นี่
เอาไปใส่เดี๋ยวนี้นะอุ้ยนี่ออกจากเฟรมเสย
เราจะเอา
โอ้ยจะเก็บเสื้อผ้าแล้วบ่
จะเอา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้ขอบ
เฮ้ยขอบคุณครับ
เงินมินน้อย
เอา
มันมีหน่วยค่ะมีหน่วย
แม่ยุพินเอาให้ลูกขอบคุณแม่ยุพิน
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณแม่ยุพิน
ขอบคุณค่ะเอ้ย ตัวหน่อยเอ้ย มาแล้วได้เงินรอด
อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ยายยุพินเอาให้หนู
เอา
เอาเข้าไปนะ
รู้สึกยังไง คือตอนนี้ป้าเราทราบเรื่องแล้ว
ว่า
เราบอกว่าเดี๋ยว อย่าชีมานี่ อย่าชีมานี่จะให้เก็บเสื้อผ้า
นี่มาใส่ความกัน
เอาอีหลี
เอออีหลีเด้ เราให้เก็บเสื้อผ้าเราเด้
ถามป้าก่อน
เพื่อนให้เก็บเสื้อผ้า
เพื่อนให้เก็บเสื้อผ้าเพื่อนให้พวกข่อยมาบอกเจ้านี่
ป้ามันบ่กล้าเว้า
เจ้ามีเสียงหยังจะไปสบตาพ่อใหญ่พล
แม่ละตาตีหายกันนะชบตานะ
โอ้อันเราให้เลย
หายกัน
ตาให้กันตาตีตาเหลืองใส่กันเลยโอ้
เล่าว่า เรื่องอย่างเหรอเรื่องอย่างว่ามืด
เรื่องหยัง
เออ
เรื่องว่าทำก๋วยเตี๋ยวนี่แหละคอยละตาตีซ้ายแล้วว่าคอยเข่าคางประแต
มันสบตากันบ่เนาะ
บ่แม่
นี่ละนี่ละ
ป้ารู้สึกยังไงครับย่าชีโร่
สัวอันสัวน่ะสุไปจนหาร้อยซื้อพ่อไปยังไง
สบตา
ซื้อเป็นบางช่างอยู่พ่อบอก
เจ้าให้เราเก็บเสื้อผ้าเมื่อเราบ่
โอ้ยเป็นสุยาแล้วสุยเนาะ ผู้ใดว่าอย่างอีกแล้ว
เอาอันย่าชีมีคนบอกว่าเรานั่งสบตาพ่อใหญ่พ้นนั่นหรอวะ
ฮะ
เออ
นางสตาไปพ่น
เออ
สิรับตาคุยกันสบ่ตาบ่บอกก็สิให้บอดสบ่
ก็สิสบตาแล้วว่าเห็นขีตาก่อนบักใหญ่เหรอวะ
โอ้ยเนาะ
เจ้าจะให้เราเก็บเสื้อผ้าเมื่อกกอกไป
ก็แปลกอยู่นะก็แปลกเลยไปพ่น
เออว่ะ
มันให้นักวิเคราะห์บ่เคยซบตากัน
นะ
อีหลีสังเกตมันให้ไรสดบ่เคยซบตากันเลยนะ
เรายาน
เออ ฮะ
เรายานมันสปาร์ก
มันแมนบ่
เออ
FC สังเกตบังเด้อ บ่ซบตากัน
แม่นบ่
ซบตายาสิ
ลุงช่างไม่เคยสบตาใครมิตรตาตีจากกันเรื่องชอบกัน
จักหยังเนาะสูเนาะมันจะนั่นเนาะโพดโพ
ปวดโพดิ
ได้จีบ่ย่านเมียเนาะบอก
ฮะ
เรายานมันสปาร์ก
กินข้าวน้ำกันสังเกตแล้วลบหน้าลบตา
เรายานมันสปาร์ก
ปอบเคลียร์ไปกันเมื่อวานนี่กันสังเกตอยู่
เออ
ปอกปอกปอกเอาเฮ้ยว่ะ
เออ ก้มหน้าโอ้ก้มหน้าสิเลย
เออ
แต่สบตายาอาชีเด้
เออ
เจ้ารู้สึกจังได
ได้วะ
มันแกล้ง500แล้วแกล้งยังป้าแกล้งยังบัดนี้
ฮะ แกซุ่มสี่ซุ่มหา
แข่งสิ เดี๋ยวกะว่าซุ่มสร้างไรสาระ
ฮะ
เดี๋ยวกับแกล้งซุ่มซี่ซุ่มหา
พักกันไหลสลัดมันมาเนี่ยนะ ยาซีใส่เป็นตาดำเลยเจ้าน่ะ
สร้างนี่เขามีสาระครับ
อ้าวสั่งแล้ว
มาใส่เป็นตาดำ
ที่หลังอย่าไปซบตาเพิ่นใส่แว่นตาดำคือคอยห่า
บ่ได้สบ กันบ่ได้สบตา
เก็บเสื้อผ้าด่วนเลย
ตาดำ
ใส่แว่นตาดำ
ฮัลโหลคนตาบอด
กันบ่ได้ไปลูก
เออ ใส่แว่นตาดำคำสั่งมาแล้ว
เมื่อใส่แว่นตาดำเนี่ยคือคนไปลอกสายตามา
เออ
อ้าว
เอา
อย่ามา
อ้าว
ข่อยคือบ่ได้ลอก
เจ้าคนตาบอด
เจ้าใส่ไหลข่อย
ไม่เขาเป็นต้อกระจกเขาเป็นอะไรแล้วเขาไปลอกตามาแล้วเขาให้ใส่แว่นตาดำ
ต่อลมต่อลม ข่อยเป็นต่อลม
ไอชิดนี้
ถ้าไม่ใส่แว่นตาดำ
อันจะสิเว้าไรจะโทษพ่อเขาหลอกตาใส่แว่นตาดำก็ใส่
ฮะ
พูดเขาใส่แว่นตาดำก็หลอกตาเบิดตัวเนาะ
รุ่นย่ารุ่นย่ารุ่นย่า
ไอชิดไอแว่นตาดำมีแล้ว
รุ่นย่า ถ้ารุ่นย่าเนี่ยถ้า
ขาด
เจ้าสิยืมแว่นตาข่อยบ่
ใส่แว่นตาดำเขาจะถามว่าจะ
แว่นตาข่อยหลายเจ้าสิเศร้าวะ
บอ คันเขาคันย่าใส่แว่นตาดำเขาจะถามเลยนะบอกว่าย่าที่ไปหลอกตามาบ
นี่ยังล่ะ
เงยเพิ่นบอกเบิ่งดูขนาดเขาบอกว่าให้ใส่แว่นตายังบ่ยอม
อยอม
อยากนั่งซบตาเด้
เพิ่น
สิมาตบสบตาเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเจ้าก็โดนอีกไปนั่งซบตาเพิ่นน่ะ
ไปเก็บเสื้อผ้าเลย
คอยสิไปโดนเฮ็ดคอยไปโดนหยัง
เจ้าเนี่ยไปนั่งอื่นในเวลากินข้าว
คอยสิมาเบิ่ง
จำ เอียงข้างละงังในงังใส่เราเลยย่าจะไปซบตาเขาที่หลังอ่ะ เออ สร้างประเด็นตลอดในเจ้าเนี่ย
จะไปสร้างตาตอน
เออ
ขนาด
ไหนจบตาตอนไหน
รถทัวร์คันบักใหญ่ๆนี่
อืม
เพิ่นมักแน่นอนเดินกันมาหนาใหญ่
อืม เพิ่นเดินเฮือนเดินหนาเฮือนเพิ่นหลายดิ
มึงแน่นี่หัวกระแตกเมื่อวานเนี่ย
รถทัวร์ลงบ่ได้เด้อมันจะไถล่ะ
บ่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
เอาอีหลีหัวกันแตกเพิ่งใด
ด้วยเดี๋ยวสอบจนเล่าไปละที่พุ่น
แมน
เกินแล้วไปน่ะ10 นาทีเหรอ
ฮะ
10 นาทีเหรอ
ได้ซิลแล้วบ่เอา
เออ เอาแค่นี้ละท่าน
สรุป
สรุปแล้ว
ไม่ได้สบตาไม่ได้อะไรเลย
สรุปแล้วให้ยัง สรุปแล้ว
ตามปกติก็ตำข้าวให้กินลุงน่ะสบตาตาเหลืองใช่ค่อยเมื่อวานค่อยไม่ตำแจ่วหัวโปกให้
อืม
โอ้ยจะกะสิยากยัง
อ๋อ
คอย
ยายสิ
ฮะ
เออ
จะกะบอกทบตาไปทบตาทีเนี้ยแม่ขนาด ย่างตามมาบ่เจ้าตอบมาเป็นบ่จังสี่น่ะ
เมื่อวานนี่ลูกตัก
เครียดเราเครียดแล้วเจ้าไปซบตาบ่แล้วเราหายเจ้าแล้วเห็นบ่น่ะ
เขาว่า ทบตาทบตากับบ่ได้ทบตา
เมื่อวานนี่คอยย่างมา
เราหายเจ้าแล้ว
ทบตา
ลุงตาเขียวมันมานะค่อยว่าตาเขียวเห็นหยัง เจ้าเขาว่าตำแจ่วหัวโปกให้ค่อยเพิ่นว่า
เรา หายเจ้าแล้ว ซบตาผัวเราเราผัวเราแล้วมันซบตา
เพิ่นเด็กอยู่
ไหน
เจ้าได้ขนเสื้อผ้ากับกกอกแต่
โอ้ยหัวหน้าโจรใช้มาปีนี่เนาะ เอาวัตถุยางเนาะ
บ่ได้ก็ต้องสร้างประเด็น
แกล้งธรรมดาเด้
ไปต้ม
เจ้าเตรียมตัวขนเลย
หน้าไปเพื่อนเศร้าไปนั่งแล้วไปนั่งไห้อยู่อีกละ
เดี๋ยวเตรียมให้อีกเลย
นี่มาเห็นเราไห้
บัดนี้ให้แล้วเอ้ยเอา
อะไรอะเอา
ได้7 นาทีแล้วข่อยครบแล้ว
ตอนนี้10 นาที
ป้า